สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มื่อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่านะคะ มื่อนี้จะพามาหาครูบานะคะ มาถามครูบาครูบาฝันดีบ่เนาะค่ะ หรือว่าครูบาจะว่าจังไดนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดอกไม้นี่บ่ค่ะ
ดอกอันนี้จะไม่จะเป็นเลขนี้แต่ว่า
เลขยังคะนี่
<laughs>
<laughs> หนูก็บ่เห็นชัดเด้
โอ้ยคู่เลย
เอ้า ครูบาเห็นเป็นตัวใดก่อนค่ะ
เป็นสองแล้ว
อ่ะหนูคือเห็นหา
สองหาตัว
ค่ะ
โอ้
โอ้
สาธุ
ดอกไม้จะออกดอกแล้วค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นอยากมาอยู่พี่ เพิ่นอยู่มุมพูนมุมที่เจ้าไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าพุ่นน่ะ
อืม
อะไรครับ
เพิ่นเลยข่อยเลยย้ายเพิ่นมาอยู่นี่
โอ้ภูเขามาครับผม
โอ้ปูขาว ค่ะท่านผู้ชม
นี่ล่ะองค์นี่ล่ะ
องค์นี้บ่ค่ะ
นี่แหละภูเขาเพิ่น
ที่เอ็น
อุ้ยอย่างว่าเล่า
อืม
เจ้าบ่เอา
โอ้ปูขาวท่านผู้ชมสาธุเนาะค่ะไปเห็นก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะเพิ่นม่นต์มาตาพุ่นบ่
ซั่น
ท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ค่ะครูบา
มนต์มาแต่แก่พุ่นล่ะ
ครูบา
เจียพุ่น
นี่ครับครูบานี่ครับปูขาวท่านผู้ชมนะครับสาธุเด้อปูเด้อเนาะครับมือนั้นเป็นปูเพิ่นให้คักท่านผู้ชมมืออ่าพอช่างช่างทำห้องน้ำพี่น้องบ่าวเถามาถ่ายคลิปพอช่างนี่ครับ
บ่ติด
บทโหลดบ่ได้เลยพี่น้องเนาะครับเลขเพิ่นหกศูนย์เจ็ดกับหกสองเนาะครับก็จังว่าโอ้ยปูเพิ่นปูเพิ่นให้ให้บ่จ้ะครับโหลดคลิปบ่ได้จนกลับไปโหลดอยู่บ้านจึงโหลดได้เนาะครับ
ออกหกสอง
ทายสามเทื่อ
หกสองแมนกับไทยเบ้าเถาไทยไม่ตั้งสามเทียช่างพุ่นนะครับอ่ามือนั้นนะครับหกสองออกเล่าและศูนย์เจ็ดก็มาออกเล่าอีกวันศุกร์ท่านผู้ชมสาธุเด้อองค์ปู่เด้อผู้ใดเห็นก็ขอให้โชคให้โชคให้หมานนะครับสาธุเข้าไปหาครูบานำกันครับกราบนมัสการครับครูบา
ท่านผู้ชม
เออเอา
ครับ
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผม
ฝันก็ฝันแต่พุ่นละ
ครับ
มันถ้าให้มันจังๆมันก็บ่จังเด้
บ่จังบ่ครับผม
มันก็เอาจังแต่งวดก็เลยบ่ให้ลง
ครับ
ถ้าจะสอบมันนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็สองสี่
จังไหนคือว่าสองสี่
โอ้ยสองสี่ก็เด็กน้อยมาเขียนให้ล่ะ
โอ้ฝันจังน้อย
<coughs> มันมัน
ฝันตั้งแต่
เขียนให้
มันมันโอ้แต่แต่พุ่นล่ะเลขออกพุ่นล่ะ
ต้องงวดพุ่นบ่ครับ ครับมาผมมาเมื่อนั้นบ่ได้ถามครูบานะไอ้ครูบานะครับ
ก็ เออ
ครูบาว่ารอก่อน
รอก่อนหั้นได้แล้วล่ะแต่หั้นลงไปช่องอื่นนั่นล่ะแต่ว่าให้มันคมกว่านี้ก่อน
ครับ ครับ
สิคัดให้พิเศษพิเศษมันเพราะบ่ฝันนะ
ครับ
ค่ะ
มื้อเช้านี่ช่างก็มาเพิ่นฝากบอกบ่าวเฒ่า
ครับ
เลขเข้าแล้วเลาเสียง
เลขเขาแล้วติ
แม่น
อืม
ศูนย์เจ็ดนั่นน่ะ
เอ้าครูบาปู่ขาวนี่ย้ายเพิ่นมาอยู่นี่บ่ครับผม
แม่นๆย้ายมาวันพระ
อืม
ว่าสิย่อมาผู้เดียวแอวลั่นปัดโลด
<laughs> ย่อมากับไผครูบาย่อมากับ
<laughs> มันหนัก
โอ้ค่ะ
ไผครูบา
ก็เลยให้ผู้ใหญ่กว้าง
ครับ
ศิษย์กับช่างกับเด็กตะอึงนี่มนต์เพิ่นมาพี้
อืม
อืม
ครับมนต์เพิ่นมาพี่
ให้ให้ให้อั่นพ่อออกแม่ออกหอบเพิ่นมาอยู่พู้นตากแดดตากลม
ครับ อืมครับผมอืม
เลย พี่เพิ่นอยู่สวนพู้นล่ะ
ครับ
ให้มนต์มาพี้
อืม มนต์มากกับเพิ่นก็บ่ฟันให้ฟันดีนะบ่ครูบา
อืมบ่ฝันได้ไปเข้าสร้างพู้นสร้างเสี่ยง
ครับ
<coughs> เสี่ยงคันเลขคันบ่คันมันบ่มันบ่เข้าก็ให้ฝันเด้อว่าซั้น
อืม
คันมันจั่งใดก็มาเปลี่ยนคันจั่งใดก็เลาก็อธิษฐาน
ครับ
ก็ครูบาล่ะสอนเลาบ่รู้จักความดอกบ่จักความเฮ็ดนำ
ครับ
ค่ะ
ของแบบนี้นะ
อืม ครับ
เลาก็ซักก็มาฝันเป็นโตเป็นเตอไปในวัดนี่ล่ะ
ครับ
อืม
มาเฮ็ดนำวัดแล้วก็เสี่ยงเบิ่งแล้วว่าบอกฝากบอกบ่าวเฒ่าเข้าแล้วเด้อว่า
เข้าละเดินบ่ครับ
แม่น
อืม
เลาเน้นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
มามื้อนั้นพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นี่พี่น้องอ่าบ่าวเฒ่าถ่ายคลิปสร้างนี่บ่าวเฒ่าได้ถ่ายใหม่สามรอบนะครับแล้วก็โหลดอยู่วัดบ่ได้พร้อมจนว่าได้จุดธูปบอกปู่เพิ่นเนาะครับก็คิดอยู่ว่าปู่เพิ่นให้ว่าเลขเข้าแล้วบ่เข้าลาวเนาะครับเนาะ
แม่น
อืมลาวพัฒนาท่านผู้ชม
ตกแลงมาก็ออกหกสองอะเด้
อืม หกสอง
ล่าง
อืม
บัดนี้ก็ข้ามมื้อมามาออกวัน
วัน วันพุธวันศุกร์มาก็มาออกศูนย์เจ็ด
แม่นศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับเลขสร้างหกศูนย์เจ็ด
ไลน์ไปหาเพิ่นรวยแล้วบ่วะ <laughs> โอ้โฮ
<laughs> บ่ได้บ่ได้นำนะครับเอาแต่นำวันพุธ
แม่นแม่น
ฝันมาจากไหนครับคือว่าได้สองสี่
เด้ก็ฝันแต่
ใช่ครับ
ที่บ้านก็ฝันว่าเด็กน้อยเขียนใส่กระดาษ
เด็กน้อยเขียน
มันมันก็นอนเขียนเล่นเพราะมันดอก
ครับ
ครูบาก็ย่าง
อืม
จักไปไสไปพ้อสันสั้นๆดอกไปพ้อมันเขียนจั่งซี้แหละ
ครับ ครับผมเอาเขียนเลยคือว่า
เด้เขียนสองกับสี่มันคนละที่แม่นมันเขียนคนละส่วน
สองอยู่เทิง สองอยู่เทิงสี่อยู่ข้างนี่
อืม แต่ตัวหนังสือบ่ได้งามแบบนี้ดอกขี้ร้าย
อืม ครับเขียนคนละส่วนสองกับสี่
แม่นๆก็เอามือมือมันกั้นเว้น
อ่า
มือมันวางอยู่นี่ล่ะ
ครับ อืม
คือจะเป็นห้าบ่ก็บ่เอาละเอาแต่นี้ล่ะ
สองสี่ตัวเดียว
แม่น
อืมท่านผู้ชมแล้วปูอยู่ปราสาทเลยครับครูบา
ปู่ปราสาทนั่นเด้
ครับโอ้นะครับผู้บา
หนึ่งสี่
แม่
เอ้า
นี่ครับ
อันนี้ลายมือครูบาเดะบ่แม่นของเพิ่นเพิ่นเว้าเป็นโต
อืม เพิ่นบอกมาเลยหนึ่งสี่
แม่น
บ่ได้บอกสามตัวบ่ครับ
บ่
อืมเอ้าสองสี่กับหนึ่งสี่
จับใส่กัน
อืมเอ้า
นี่เป็นจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
แต่บ่แม่นเพิ่นเขียนเดะเพิ่นบ่เคยเขียนให้เพิ่นบอก
อ่าเพิ่นบอกคือสี่
แม่นเพิ่น
สามตัวบ่ได้ว่าบ่ครับงวดนี้
ครูบาว่าสิจับแปดนะใส่หลักร้อย
แปดติครับ
มันฝันคุ้มคุ้มคุ้มค่า
อืมแต่ของครูบานี่บ่มีสามตัว
อืม
เอาเอาเว้าเอาง่ายๆเอาจั่งซี้เอาแปดแปดสองสี่
ครับแปดสองสี่
แม่นแล้วก็ตัดอันเป็นแปดสองกับอันแปดสองกับสองสี่นั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
ครับผม
แล้วก็ปู่ปราสาทโลด เลขฝันอันนั้นบ่เอาลงดอกมันดังนะ
ครับผม ปู่ป่าช้าหนึ่งสี่นะครับเนาะ
แม่น
เอาสำนีครับครูบาวะ
อืมฝันว่าเด็กน้อยเขียน
เน้นนั่นน่ะล่ะเน้นสองสี่ตัวเดียวนั่นล่ะ
เขียนให้นะคะ
ครับ
อืม
อืม
เขียนสองกับสี่
เอานี่ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับผม
ฝันแต่แต่
แปดสองสี่นะครับครูบา
ฝันแต่แต่ จะเป็นหยังครูบาจังเอาแปดใส่น่ะ
ครับ
เพราะว่าเห็นเลขแปดอยู่ในบาตร
อืม
นั่นล่ะ
ครับ
เออ
อืม
ก็เลยจับใส่
ครับ
คันสิไปแปลแปดศูนย์บ่เอามันคือมันสิคือเขา
อ๋อค่ะ
อืม
คันมันแปลครูบากับ คือต่องวดน่ะไปฝันฝันเห็น ไปล้างบาตรให้อาจารย์เพิ่นที่นะบัดนี้ไปไปไปเห็นเลขแปด
ครับ
เลขแปดน่ะอยู่ในบาตรอยู่ในก้นบาตรน่ะ
ครับ
ก็เลยบ่เอาดอกมันมันสิไปชนเลขเขามัน
ครับ
คนบ่อึดตให้ดอกอันแปดศูนย์ศูนย์แปดบ่เอา
ค่ะ
อืม
ก็เลยมา บัดนี้ก็ตอนตื่นขึ้นมาก็ ก็นั่งภาวนาจะเข้าก็ นอนก็ไปไปไปพ้ออั่นเด็กน้อยมันกำลังเขียนหนังสืออยู่
อืม นี่ป่ะครับผม
แม่น
เขียนเขียนใส่หนังสือป่ะครับเด็กน้อยเขียนใส่หนังสือป่ะครับผม
เขียนใส่อันนี้ล่ะใส่กระดาษนี่ล่ะ
อืม
ใส่กระดาษ เป็นมันก็เขียนคนละส่วนจั่งซี้
สองสี่
สองสี่
ครับผม
อืม
อืม สองสี่
แต่แต่มือตัวหนึ่งมันมันคั่นกลาง
ครับ
แต่ถ้ามันถ้ามันเขียนอีกตัวหนึ่งมันบ่เขียนนะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เป็นก็เลยเอาเอาแปด
อ่า
ที่เห็นในบาตรน่ะมาใส่เป็นหลักร้อยซะ
เห็นนี่ในบาทใส่ครับท่านผู้ชม
แม่น
นะครับแต่ว่าครู่บาบ่จับ แปดศูนย์ให้เพราะว่ามันจะไปตรงเลขดัง
อืมบ่
อืม เอานี่ สองสี่สองสี่เด็กหน่อยเขียนใส่กระดาษให้เด้อท่านผู้ชมเด้อครู่บาจับ อ่าที่ว่าฟันเห็นเลขแปดอยู่บาทแปดสองสี่ผู้ใดมักแปดสี่ก็ตัดเอา
แม่น
ครู่บาให้แค่สองสี่กับแปดสอง อ่าปูอยู่ปราสาทหนึ่งสี่ครับ ครับนี่ครับ
มาแปลกจังวะ
ตัวเดียวบ่มี
เอาแน่นำนอนนำเลาบ่ได้ดอกเรา
อืม
เนาะเพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่เราก็บ่กล้าจู้จี้จุกจิกเพิ่น
ครับ
เพิ่นมายามใดก็เอ้าเพิ่นเว้าให้ฟังก็บุญหัวแล้วล่ะ
เป็น ครับผม
เราบ่ได้ไปจู้จี้จุกจิกเพิ่นเนาะ
ครับ
ปล่อยไปธรรมชาติก็คือเราเด็กน้อยแล้วไปคุมมันบอกเลขนี่เห็นบ่บ่ถูกเด้อ
ครับ
เห็นบ่
ค่ะ
ปล่อยให้เขาเว้าเองให้เจ้าเว้าเอง
อืม เอาท่านผู้ชมแค่นี้ครับครูบาว่า
กับอัน ช่างเพิ่นก็มาจำศีลอยู่นี่ล่ะ
ครับ
กับเมียกับนะฝากบอกบ่าวเฒ่าเด้อ
ครับเข้าแล้วที่เพิ่นว่าโอ้ยเนาะครับเนาะ
แม่น แล้วเราจั่งเว้าอันนั้นเพิ่นสิฝันจั่งใดจั่งเล่าให้ฟัง
เออ เสียดายเนาะครับ
อืม
ค่ะ
หกศูนย์เจ็ดก็ย้ำอยู่บ่าวถาว่าจะมาออกเล่าวพัฒนาบ่วันศุกร์ที่ผ่านมาท่านผู้ชม
ออกเบิด
ศูนย์เจ็ดเนาะครับผมอ
แม่นค่ะ
ก็หกสือง
ม อืมหกสองออกวันพุธศูนย์เจ็ดออกวันศุกร์นะครับอาทิตย์ที่แล้ว
ไล่กันเลย
แต่ว่าช่างเพิ่นมานอนอยู่วัดขึ้นเพิ่นนอนบ่ครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่นอนฝันเห็นเมสซี่บักลุกๆๆว่าซั่นส่ำนี้ล่ะ
อืมครับ
แล้วก็เพิ่นเสี่ยง เสี่ยงฝันว่าคันสิ อั่น คันมันเข้า เพิ่นฝันว่าไปโยนเหรียญ
ครับอืม
โยนเหรียญ คันเข้ากลบเบิดเลยว่าซั่นเลาว่า
ครับ
อืม
แล้วก็ฝันว่าได้ลูบหัวช้าง
อืม
ช้างอือ
เอาครูบา
หือ ฝันว่าได้ลูกว่าอ๋อ
เลาว่าเลขมันเข้า
ค่ะ
เน้นสองสี่แล้วนะครูบาเนาะ
แม่น สองสี่ ตัวเดียว
ครูบาครับสองสี่ของปู่ป่าช้าหนึ่งสี่ท่านผู้ชมสามตัวแปดสองสี่นะครับถูกคือถูกนะครับบ่ถูกคือบ่ถูกท่านผู้ชม
โอ๊ย ก็ส่ำนั้นแหละเนาะ
ซ้ำนี้นะครับเอาครับครับขอบคุณขอบคุณครูบาท่านผู้ชมนะครับพอกัน
เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้นะคะแนวทางของครูบาวัดป่านะคะครูบาเพิ่นก็ได้เล่าความฝันให้ฟังแล้วเนาะค่ะแล้วก็ว่ามีเด็กน้อยมาเขียนให้นะคะท่านผู้ชมสามตัวเนาะค่ะแปดสองสี่นะคะ
นั่นเด้มันออก หกสองก็ออกละออกลาวเนาะ
สองสี่แปดสองนะคะครูบาเน้นที่สองสี่นะคะท่านผู้ชม
ลาวบ่แม่นออก สองศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
ปู่ประชาเนาะค่ะให้หนึ่งสี่ตัวเดียวเนาะค่ะเอาพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ผมแฮ่งอยากให้เราได้ว่าซั้น
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
หกสองนั่นตัวเดียว